เอาฮัลโหลครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องปองไปที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพอกับทีมงานสิบล้อกับแมคโครนะครับผมกำลังสิไปค้นหินครับวันนี้นี่ครับ Isuzu สามหกศูนย์แต่ว่าสติ๊กเกอร์ขีดตัวคือเก่าครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สี่ร้อยและขีดตัวครับรถคันนี้จะไปเสียหลายนะครับ ผมส่วนผมครับดีกาของอจกบรรลัยกันโยธานะครับร่วมหนึ่งเก้าเก้าสี่โดยช่อง บี บี Gamer No สองครับผมสองหัวหน้าเฮาคือกันนะครับปะหัวหน้าตะน้ำลูกพี่เฮา รถเฉพาะเกษตรเอามาบรรทุกไปหินกระบะสิพังเบิดดูนี่
<chuckles> โอ้โหหัวหน้าคุยคุยคล่องเลยนะครับ <chuckles>
ฟัง ฟังแทบไม่ทันนะ
ใช่ใช่ครับ
ฟังออกไหมคนคนไทยเขาจะฟังผมออกไหมผมพูดอีสาน เอกลักษณ์นะครับนอกคนเรามันต้องมีเอกลักษณ์แต่ละช่องครับผม
ผม ใช่ครับหัวหน้าก็พอพอพอออกอยู่นะครับ
ช่องผมมีก็ ออกครับไม่ฟังยากหรอกอีสานนะ
ใช่ใช่ครับหัวหน้า
ลั่นๆครับคันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะนี่ เดกาเขาหนาบอยได้งาม หนาบอยไม่ค่อยได้เห็นแกขับครับผมก็เลยเอาออกมา ปัดฝุ่นมาสักหน่อยครับผมทุกคน
อืม มาอุ่นเครื่องใช่ไหมครับหัวหน้า
เครื่องตัวแรงถูกต้องในหัวหน้าตะ
ใช่ครับใช่
รถไฟจะเพิ่งมานะ ชนเลยนะ
อุ้ย <chuckles> แจ๋วครับหัวหน้าผมรอที่ เหมืองนะครับ
ครับผม ทุกคน เป็นอะไรครับอ๋อไม่ใช่ตกใจ
ต้นไม้ครับ
ฮะ
ต้นไม้ครับ
มีบอครับตอนนี้มีบอ โอ้วิววิวไว้ทางนั้น เด็กเจ้าเด็กเจ้าตอนรอตื่นเด้อผมพอ ตอนรอคุกเจ้าได้ โอ้กระบะไงครับอีซูซูเฮาสูงแง่คันนี้ คือโผดโผเป็นงูแตงครับคันนี้ งูแตงแข่งบุกเขือ สามร้อยเรียบร้อยหนึ่งสองสามไปครับผม ไปแห่งตอนนี้ วันนี้หัวหน้าบอยได้ไปวิ่งข้าวไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ไปครับ
ถึงแล้วทุกคนเหมืองครับผมไม่รู้มันโคนเรารอที่ไหนเราถึงแล้ว ไปไหนพี่น้องโอ้ เอ้ยเลี้ยวพิษเลี้ยวพิษกองครับพี่น้อง เดินเดินครับพี่น้อง เดินเดินก็รอแล้วครับ โอ้ พวกเสียงเสียงลม เบรกเล่นไป เหยียบไปมาเบิดเบรกบ่อยู่ได้บัดนี้ไหลส้นดากไปในตาได้บัด
<chuckles>
โอ้ตำรวจมาตำรวจมา โอ้ทางเข้าสวยแท้ ใจเย็นใจเย็นฮะ สิปีนเลยบ่อ๋อเลยนี่มันใส่หัวหน้าบอยว่า
โอ้โฮ
ตักหินใส่กระบะเลยครับ มันใส่ซุๆว่าซะเปิดแต่บ่
<chuckles>
เดินเบิ่งรถลาวคันแบบไงครับเออ รถไงแห้งเลยท่าน ไงซื่อๆนะครับแต่บรรทุกบ่บ่หลายเด้อครับบรรทุกหน่อยๆ บรรทุกพอดี เดอะแบก นาบอยทางมื้อนี้มาครับแมคโครครับผม มากหลายเด้อล่ะ
อือฮึ
ครับแมคโครเด้อคุณบอย ขับเพลินนะแมคโครนี่ตัก ขับจนเซียนละทุกวัน
ใช่ ใช่ครับหัวหน้า
เบ้ยหล่อแล้วคือขาวจันผ่านเหลื่อมเงาพี่น้องว่ามันเงิน
<chuckles> เดินบ่อยครับหัวหน้า
เดินบ่อยสีถลอก สีแผลคนถลอกเลยครับ
ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยลงโคลนเลยครับหัวหน้า
วิ่งในหินในอะไรอย่างนี้ไปนะครับเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
หินก็ เคาะเอาที่ละบัดน เหยียบหินแน่ โอ้โหโอ้เกือบตกเกือบติดจกหัว
<laughs>
เกือบพนับว่าจกหัวกบ บินสุดเลยเมื่อกี้ สมัยแต่น้อยๆนี่บ่เห็นรถจกบ่ได้เด้อครับจกหน้าใดนี่ไปเลยได้ผมปั่นจักรยานนำเลย
<laughs>
ไปนั่งเฝ้าบัด
เนาะ ชอบนะครับหัวหน้าผมว่า
ใช่ครับผม รถสวยดิคันนี้สวยดิ เปิดไฟมันก็มามามาแม่แม่แม่
<laughs>
เปิดไฟให้ดูด้วย เพราะหน้าตาเราไม่ต้องไปไกลนะ
ครับ
เพราะหน้าตาให้เพราะหน้าตาเลือกที่ดีกว่าคนเลือกอ้าวไปไหนเราโอ้อ๋อนึกว่าไปแล้ว
ได้ <laughs>
นึกว่าไม่รอ โอ้ยยังไม่เต็มนะนี่
แปลกจริงนะครับหัวหน้า
แบกจริงอะไรจริงเลยครับคันนี้
สามหกได้ไม่กี่ฟุกีนะครับหัวหน้า
เห็นไหมผมว่าแล้วแบกจริงแบกจริง
แก่ให้แบก
จานเถ้าแก่ไม่ให้แบก
ไป
ที่บ้านสั่งเต็มกล่องนะครับผม
ผมก็ใส่ไม่เต็มไปดัมทิ้ง
ยัง
โอ้ภาพภาพนี้สวยทุกคน สวยมากครับเอา เดี๋ยวให้แขนแขนไมโครโผล่ขึ้นมาก่อน หนึ่งสองแชะโอ้สวยสวย <laughs> สวยครับเอาเราเราสร้างภาพอย่างเดียวครับ
<chuckles> <chuckles>
ไปลืมสร้างภาพคุณ แคปอย่างเดียวครับนะ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง เต็มเก้าสิบหก ไปเลยครับผมเราคน คิดตัวไปข้างหน้าตาสตาร์ทเครื่องเลยพี่ ขึ้นไหวครับทุกคนขึ้นไหวอยู่ เหยียบเป็นเหยียบครับเด่นเสียงเด่นเด่นเลย ขึ้นเหมืองขึ้นจากเหมืองโอ้ยซูซูไปแพงครับไปแบบรวดดีๆครับข้างใน บ่ได้รอคอยไพ่เลยครับเห็นว่า ไปจวดดีๆครับ โอ้ยตึ้ง ผมแบบส้นไปเลยครับพี่น้อง มาเฮาอย่างเนาะเนาะ มากระซัง กลับกระซัง มีเหล็กขึ้นบ่ขนาดตา
บ่รู้คือกันครับ
มันเป็นเข็มอยู่
หัวหน้าลง TikTok ไม่ได้แล้วครับ
ลงได้ครับผม
เอาเอาคอมพิวเตอร์ลงนะครับโถ
ใช่ครับ
แล้วหัวหน้าทำไงถึงเอาเอาลงได้ครับ
ก็อย่าให้มันเกินสองนาทีน่าจะไม่เกินสามดีกว่า ผมทำตอนนั้นห้านาทีมันมันลงแล้วมันขาว
โอ้ครับผมแล้วแล้วหัวหน้าได้ลง
ไม่ได้ลงเลยครับตอนนี้ว่าจะตัด
TikTok ไหมครับตอนนี้ โอ้ โอ้ครับผม
ต้องลงบ้าง TikTok ก็ได้ก็ดี
ก็มีมีส่วนช่วยติดตามนะครับ
ใช่ใช่ โอ้ขนาดตาสิเขานี่บ่พี่ โอ้นี่บอกมองเท่ เขาได้บ่ได้ที่ละสองฮะ เทใส่กองไงกองที่เหอะ แม่นบอก
แม่นครับ แม่น
อูติดพี่น้องโอ้ ติดบุงจิเอติดกล้วย
<chuckles>
กล้วยติดกล้วย ประตูประตูพังประตูพังแล้ว ประตูพังแล้วครับพี่น้องเป็นอย่าง บูผมคือตั้งรักไกลครับ
เขาใส่เสื้อสีนี้ขึ้นปะ ขึ้นกล้องเหรอ เลวเลวมากกวางเขาใส่เสื้อสีนี้ขึ้นปะ ขึ้นอยู่นะ ขึ้นกล้องเหรอ
ขึ้นอืดเนาะนะ
จอสองคนอะ
ใช่ใช่ครับ
แรง
เขาเขาใส่เครื่องขึ้นไหม
<laughs> อ่า จัดไปหนึ่งสเต็ปอยู่ข้างหน้า
<laughs> ขึ้นนะครับ ขึ้นอืด
<laughs> เธอเขาใส่เสื้อตัวนี้ขึ้นไหมขึ้นอึ้งลืงเลยเธอ คืออึ่งนี่
<chuckles>
เนี่ยผม ผมเถอะพี่น้องมึงเอาหินมาถมเหอะไอ้จังได โอ้เดี๋ยวแบกอีหลีครับท่าน โอ้ตรงนี้หัวหน้าบอยมาทำอะไรเนาะนี่
ใช่นะครับหัวหน้า
เคยมาเทอะไรไว้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงผมเทกัน เหมือนเคยก่อสร้างตรงนั้นมีดินดิน หรือมันเป็นที่แม็ก
อ๋อ นั่น น่าจะเป็นที่ map ครับหัวหน้า โรงไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับผม โอเคพนาตาเฮาเดินเลสโกครับผม โอ้ยพวงมาลัยผม ขับแต่เทือจนจอคอมสั่นหนองหมุนแต่เทือ บ่ได้มันสิขับง่ายๆด้วยพวงมาลัยเล่นเกม อยู่ว่าเด้อ
อือฮึ
อาจบางทีอาจจะเล่นคีย์บอร์ดง่ายกว่าเกมนี้ การบังคับรถนี่ผมว่า ที่ผมบ่ซินผมบ่ไปซินกับ อี ที เอส อี ที เอส พอมันไปแต่มือแห้งเด้อ อี ที เอส นี่ เล่นพวงมาลัย อันนี้ อันนี้หมุนมันพวงมาลัยเผาเบิกไอ้เผาเยอะเว้ยเยอะกันว่าซั่นจังสิไป
<chuckles> ใช่
แขนเกือบพันกันพุ่นเด้อเลี้ยวแต่เทื่อครับ หมุนเป็นรอบหมุนรถรถรถล้อจังหมุนหมุนแขนรอบนึง ล้อล้อเพิ่นจังหมุนนำ มัน มันละเมื่อยตัวล่ะ ขับรถแบบนี้
<chuckles>
มันต้องไปมอสมอสพวงมาลัยเอามอส ไอ เอาพวงมาลัยจริงมาแต่งใส่เลย ต้องซื้อตัวแปลง
โอ้โฮ ครับผม
หมุนเทละเทือนไปเรื่องรถสิบล้อไปเลย พวงมาลัยรถสิบล้อ แล้วพรุ่งนี้หัวหน้าหัวหน้าบอยไปไหนไหมครับเนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่ได้ไปนะครับผม
อ๋อ รองานเลยครับ รองานใหม่เลยบ่ข้าวคง
ผม ก็ก็ ผม ผมกำ กำลังจะใส่ของครับ วิ่งข้าวอีกประมาณ สาม เที่ยวก็จบแล้วครับหัวหน้า แต่มันวิ่งวันที่
อ๋อ
หก
ใส่คอกเหรอครับคอกอ้อยบ่
ใช่ครับ
วิ่งอ้อยต่อ
อัน อันนี้ผมว่ากำลัง บิลด์ ทำ ทำลูกพ่วง ทำสี ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อทำสีมาอีกแล้ว
ใช่ ๆ
โอ้เกือบจูบดากกันครับทุกคน
<chuckles>
โซเฟอร์หลับ
อ้าว
โซเฟอร์หลับโอ้โหวอวีวอใส่กันนะ กำหินใส่ไก่ไก่
คุณครูครับ อ้าว
อ้อ หลับ หลับเสียได้
โอ้โคหลับครับผมโคหลับหรือโซเฟอร์สิบล้อหลับ
<chuckles>
โอ้เปิดไฟหมู่บาปตลอดเนาะคันนี้เนาะ สมกับอันนี้เลยนี่ ปวดมออีแดงแล้วว่ะ เคซีบัตไทยแลนด์ เดกาเอฟเอ็กซ์ที่ร้อยคัตตอม
พี่ พี่เฟิร์สบอกว่าสติกเกอร์สวยว่างั้น
เดกาคัตตอม
<chuckles>
อะไรนะครับ
พี่ พี่ พี่เฟิร์สนะครับ เจ้าของสติกเกอร์ครับหัวหน้าบอกสติกเกอร์สวย
เคซีบัตเหรอครับ
ใช่ ๆ ครับ ผมเอาลงฟาร์ม ยี่สิบสอง ครับหัวหน้า
อ๋อ
ทักมาครับ ลง TikTok ไปครับ
สามสิบสองคันคันนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เออสวยดิคันนี้สามสิบสอง เบิ่งไมโครไปพี่น้องเอาชิวๆครับวันนี้ ขับรถชิวๆครับ
ตาเดินหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ลืมครับโทษที
อ่าเดินตลอด
โชเฟอร์สิบล้อมัวแต่ดู TikTok ครับ
ฮี่ดู TikTok อีกแล้ว
โอ้คิโคอาโกเนะอีกเลยคันนี้ เป็นลายแล้ว ไปได้ไฟมาแต่ไสหรืออีกคันนี้หรือว่าไปเอาฝาขอบมาแต่ไส
ฝาครอบผมมาจากรถนี่แหละรถ
รถคันนี้บ่
คันนี้นะครับ มันมันมีอยู่แล้วครับ
ฮะ
มันมีอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม
รถ
เลย
รถช่างใหญ่ด้วยนะรถคันเนี้ย
ใช่ใช่ ทำตลอดคะแนนนะ
ใช่ใช่
ยังไม่เสร็จเลยครับ
โอ้ยังไม่เสร็จอีกอู้ อนาคตเราต้องโหลดอีกนะเนี่ย พรุ่งนี้ละมั้ง
<laughs>
พรุ่งนี้น่าจะได้โหลด
รถรถผมนี่สั่งมาสองเดือนแล้วครับหัวหน้า มิตซู
บักบัก บักตลอด
เทเทเลอร์มิตซูครับ
ครับ
อ่าถ้าถ้ารถเขาไม่เป็นไรนะครับหัวหน้าอ่าลองดูได้นะครับอ่าแต่ถ้ารถเรานี่โอ้
อืม บักตลอด
เดี๋ยวบักมั่งไอ้นู่นไม่ได้มั่งไอ้นี่ไม่ได้มั่งนะครับหัวหน้า
เรียบร้อยครับตาแหกแล้วผม
<laughs> เนี่ยเงียบเลยเห็นไหมครับอ่า ตะบอกว่า ถ้าไม่อยากให้บักให้บักต้องมาทำเองครับหัวหน้า
โบ เป็นตาสั่งใช่ปะ บอกเป็นตาช่างแท้บอกเป็นตาช่างแท้ นานๆครับเอามาปัดฝุ่นสักหน่อยครับ นานๆจะได้ออกโรงเนี่ย
<laughs>
เดิมๆครับวันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ อ้าวผมดูนี่ อู้หน้าแหกอีกแล้วหน้าแหกแล้วครับผม
อาโอเค หัว หัว หัวหน้าเดิน เดินหน้าได้อีกไหมครับ?
ได้ได้ครับ
อา ครับผมชอบนี่เลยครับหัวหน้าสวย <chuckles> เลย
อ๋อ รถไหลรถไหล
<chuckles>
<laughs> สวยเต็มกระบะหลังเต็มฝาท้าย
<chuckles>
<laughs> เห็นแบบในคลิปเนาะรถแบบรถทำกระบะสวยๆครับแล้วเอาแล้วขึ้นหินหรือขึ้นอะไรที่ว่าเอารถตักขึ้นนะ
โอ้โฮ ครับผม
อูด้านข้างนี่ไปหมดเลยนะครับ
ใช่ ๆ ครับหัวหน้า
มันไหลเห็นทีไหลคาคาคาเลย
ใช่ ๆ
บางคน คนรักรถก็บ่นนิดนึง แต่บางคนก็
<chuckles> อย่างผมชิลครับ เดี๋ยวกลับมาซ่อมได้ <chuckles>
อืม
รถผมไม่มีลายเยอะครับ
ถลอกถลอกได้ถลอกไปสีมือคนใหม่
อาใช่ ใช่ครับหัวหน้า ต้องให้ได้ ครับ ให้ได้ตังค์อย่างเดียวพอครับ <chuckles>
ครับ อัดให้เต็มนะครับรอบนี้อัดให้เต็ม
ใกล้ ใกล้หรือยังครับหัวหน้า?
อีกห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อีกสองเปอร์เซ็นต์ครับพ่อ
โอ้
หลังเต่าแล้วนะเป็นหลังเต่าแล้วนะ
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวผมเกลี่ยไว้ ไว้ ไว้ข้างหน้าด้วย
โอเคครับ เออพอดีมันเต็มแล้วมันเป็น แบบนี้เนาะเพียงเพียง เต็มแล้วครับผมไปครับ
เต็ม อืม ครับผม โอ้ หวอโสะ หวอ หวอดังดีครับหัวหน้า
หัวดังมากครับผม โอ้โหไปชนแต่หน้าผา ตามพี่ใหญ่เราไปครับ พี่ใหญ่ อู้นั่นเห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะส้นไปหมดแล้ว ไอ้ พูนเสียงลั่นลั่น เออเอออีซูซูเออเรียบร้อย เรียบร้อย ตกตาสังพี่น้อง ตกแรงโพด ตกตาสังเลย โอ้ผมเอ้าเอ้าเอ้าเพิ่นสิตกน้ำเพิ่นบ่ได้ไดเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่ได้ได บอกกันได้อย่าไปตกน้ำเพิ่น ตัวเพิ่นสิมาเด้ โอเคครับผมไปครับผม เมื่อพ่อใหญ่นั่นคือไปไวเถอะวะ โอ้ผมน่าจะถ่ายอยู่โอ้เราขับรถเสียงแฮงพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฮอดแล้วเด้ คนขับรถเสียนอีหลี เขาได้ก็ทาง เขาได้ทางเดียว โอ้โหโอ้โห ตก ตกสาเด่นนะ อ๋อดูความเชียงรายครับพี่น้อง
<chuckles> ครับเป็นไร
<laughs> โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้มีหยังวะ หาถอยเลย โอเคครับเขานี่ครับโอเคครับเอาลงนี้ครับนั่นละผมมาเสื้อลงนี่ละ ผมสิว่า อู้ ดูผมเท่แบบนี้เลยแบบเท่ครับ เหยียบลูกกระฟองไปนั่น โอเคทุกคนในเวลาสมควรแล้วนะครับผมกับผมก็ขอพอกันคลิปหน้านะครับขอโตแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเด้อ ไปแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ